สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะกล่าวถึงการยกเลิกรายการสินค้าบน POS ของ TrueSmartMerchant ครับ การยกเลิกรายการสินค้ามีด้วยกัน 4 ขั้นตอนหลัก ดังนี้ ขั้นตอนแรก เมื่ออยู่ที่หน้าจอขายสินค้า ให้ท่านกดไปที่ตรวจสอบรายการ ขั้นตอนที่ 2 กรณีต้องการยกเลิกรายการทั้งหมด ให้เลือกรูปถังขยะมุมขวาบน จากนั้นกดยืนยันเพื่อยกเลิกรายการทั้งหมด ขั้นตอนที่ 3 กรณีต้องการยกเลิกสินค้าบางรายการสามารถทำได้ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกเลือกรายการที่จะยกเลิก กดเครื่องหมายลบ จนปริมาณเหลือศูนย์แล้วกดปุ่มลบรายการ รูปแบบที่ 2 เลื่อนที่รายการที่จะยกเลิกจากขวาไปซ้ายแล้วกดปุ่มลบ ขั้นตอนที่ 4 ถ้าต้องการแก้ไขจำนวนสินค้าให้กดที่ช่องตัวเลขในรายการนั้นๆ กดเครื่องหมายบวกหรือลบ เพื่อปรับจำนวนตามต้องการ จากนั้นกดเพิ่มรายการ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการยกเลิกรายการสินค้าแล้วครับ โทร 1326 กด 4 หรือ @LINE Official @TrueSmartMerchant